หนังสือจอห์นบทที่10ข้อ10บอกว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสียเราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์พี่น้องฟังคำพยานนี้และพี่น้องจะมีประสบการณ์กับชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกชวรรณนะคะ อาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมันค่ะ วันนี้กชวรรณจะ มาเป็นคำพยานถวายเกียรติเพื่อ พระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะคะ คือ ความโปรดปรานของพระเจ้าในชีวิตกชวรรณเนี่ยนะคะ คือเป็นเรื่องของการงาน จริงๆแล้วกชวรรณเคย ใช้ชีวิตแล้วก็อาศัยอยู่ที่ประเทศเยอรมันมาสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะค่ะ เป็น10 ปีแล้ว แล้วก็พอดีช่วงโควิดกลับไปเมืองไทยแล้วก็ นึกอยากจะกลับมาอีก จริงๆมางานฟื้นฟูของอาจารย์หมอ แล้วก็คิดว่าจะกลับเมืองไทย แล้วก็พอดี ช่วงระหว่างที่รอที่จะมางานฟื้นฟูที่ไฟรบวกที่เยอรมัน ก็ได้กลับไปเยี่ยมเพื่อนร่วมงานที่ทำงานเดิมที่เราเคยทำอยู่ แล้วก็ไปเจอเจ้านาย เจ้านายก็ดีใจมากกอดเฮ้ยกชวรรณเธอกลับมาแล้วเหรอ เธอจะกลับมาทำงานกับพวกเราเหรออะไรเงี้ย จริงๆ ก็ใจก็ยังลังเลอยู่ว่าจะอยู่หรือจะกลับ แล้วก็ใจมันรู้สึกอยากจะอยู่ ก็เลยพอดีคุยกับเพื่อนเจ้านาย ก็กลับไปที่พัก แล้วก็กลับไปคุยกับพระเจ้าเล่นๆ แล้วพระเจ้าก็เหมือนกับเล้าใจอ่ะ เธออยู่ที่นี่นะอะไรเงี้ย แล้วก็คุยกับพระเจ้าต่ออีกว่า ถ้าลูกจะอยู่ที่นี่ลูกต้องได้ทำงาน แล้วลูกก็ต้องมีที่อยู่อาศัย เพราะว่าทุกอย่างลูกก็ละทิ้งไปหมดแล้ว ไม่มีบ้านเช่า ไม่มีบ้านพักอะไรเงี้ย ก็อธิษฐานพระเจ้าต่อ พระเจ้าก็ให้มาเป็น step step แล้วหลังจากนั้นก็เข้ามางานฟื้นฟูอาจารย์หมอ ถ้าจำไม่ผิดก็คือวันที่ 12 มิถุนายนเมื่อปีที่แล้ว ก็มางานฟื้นฟูก็อาจารย์อธิษฐานในงานฟื้นฟูว่าถ้าลูกจะได้อยู่ก็ขอพระเจ้า เปิดทางให้ลูกอีก พอกลับไปพระเจ้าก็เปิดทางให้จริงๆ คือเจ้านายก็เรียกว่าเธอจะกลับมาทำงานกับพวกเราไหมอะไรเงี้ย ก็ ตัดสินใจพระเจ้าคงจะให้ลูกอยู่ที่นี่แล้วล่ะ เพราะว่าพระเจ้าทำงานผ่านเจ้านายอีกทีนึง ก็ได้เข้าไปทำงานเซ็นสัญญา แล้วในช่วงที่เซ็นสัญญาครั้งแรกเนี่ย ก็ได้แบบทำงานแบบไม่ได้ เต็มเวลา คือคนเราจะต้องทำงานอาทิตย์หนึ่ง40 วัน แต่กชวรรณทำงานแค่ อาทิตย์หนึ่ง20 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ แล้วเวลาที่เหลือก็คือมันเยอะมาก แล้วคนนี้รายจ่ายที่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่อ่ะ มันเป็นรายจ่ายที่เราจะต้องจ่าย ค่าบ้านค่าอะไรอย่างเงี้ยกชวรรณก็อธิษฐานต่อไปเรื่อยๆ ให้พระเจ้าช่วยให้พระเจ้านำทางอธิษฐานภาษาพระวิญญาณ แล้วก็ตั้งใจทำงาน คือการตั้งใจทำงานเนี่ยกชวรรณจะเป็นคนที่แบบฟังคำสอนของอาจารย์หมอแบบเยอะมาก พอฟังเยอะแล้วก็มันก็การที่เราฟังคำสอนเยอะๆเนี่ยเราจะเพิ่มความเชื่อในทางของพระเจ้าที่เราจะเดินกับพระเจ้ายังไง พอเรามีความเชื่อเยอะๆเราก็เดินถูกแล้วก็มีกำลังในการที่จะอธิษฐานตรงนั้นกับพระเจ้าอะค่ะ ช่วงที่ทำงานช่วงที่ว่าทำงานแค่อาทิตย์ละ20 วันเนี่ย ก็เป็นอะไรที่แบบถ้าจะพูดอีกทางหนึ่งก็เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะมันเป็นเรื่องที่เราอธิษฐานกับพระเจ้า พระเจ้าก็ให้เราแบบทำงานทุกวันเลยคืออาทิตย์หนึ่งก็คือ40ชั่วโมงแต่หมายถึงว่า20ชั่วโมงของอาทิตย์นึงเนี่ยมันเป็นแค่เวลาที่ตามสัญญาจ้างแต่เวลาที่เหลือนั่นคือ OT แต่กชวรรณก็ได้ทำงานเหมือนกับทุกคนที่เขาได้ทำงานเต็มเวลาแต่เพียงสัญญามันไม่ใช่กชวรรณก็อธิษฐานต่อไปอีกว่าพระเจ้าถ้าพระองค์จะให้ลูกอยู่ที่นี่อีกเปิดทางให้ลูกอีกหน่อยถ้าพระองค์จะใช้ลูก ในยุโรปจริงๆขออีกหน่อยลูกขออีกก็คืออธิษฐานแล้วก็ไม่พูดให้ใครฟังก็คืออธิษฐานแล้วก็คุยกับพระเจ้าอะค่ะ อยู่มา ช่วงแรกอะสัญญาทดลองงานคือ6เดือน หลังจากยังไม่ถึง6เดือนพระเจ้าก็ประทานความโปรดปรานให้ความเมตตาแล้วก็ตอบคำอธิษฐานของกชวรรณอีกว่า ให้กชวรรณอะขยับ step ของงานน่ะขึ้นไปอีกภายในหลังจากนั้นมา2เดือนโดยที่ยังไม่ได้ผ่านการทดลองค่ะ และกชวรรณก็อธิษฐานต่อไปอีกว่าพระเจ้ามันยังไม่เต็มที่ลูกยังมีเวลาอีกลูกยังทำได้อีกแล้วถ้าลูกได้ทำงานเต็มเวลาเต็มวันแล้วได้เงินเดือนมาเต็มๆเนี่ยลูกยังจะเป็นพระพรให้กับผู้คนได้อีกมากมายแล้วลูกก็ยังจะได้ช่วยครอบครัวที่เมืองไทยด้วย แล้วก็อยู่มาอยู่มาคำอธิษฐานก็เป็นจริงอีก พระเจ้าก็อวยพรอีกแต่พี่น้องรู้ไหมว่าในระหว่างทางที่เราอธิษฐานอ่ะอย่าลืมนะว่าเราต้องใส่ความเชื่อของเรา เข้าไป ในระหว่างวันของเราที่เราใช้ชีวิตอะค่ะความเชื่อมันสำคัญมากเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยเราความเชื่อนี้คือความวางใจเราจะไม่มีความวิตกไม่มีความกังวลทั้งนี้ทั้งนั้นกชวรรณก็จะย้ำอีกว่าคำสอนพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วก็คนที่เป็นพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณของเราเนี่ยคือใคร ที่จะมาช่วย support เราช่วย พาเราไปสู่ในจุดที่เราขอพระเจ้าแล้วอธิษฐานกับพระเจ้าเพราะฉะนั้นกชวรรณน่ะพอรับเชื่อเสร็จกชวรรณก็ตัดสินใจผูกพันตัวกับอาจารย์หมอคือเป็นพ่อฝ่ายวิญญาณที่จะดูแลและเลี้ยงดูกชวรรณซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากกชวรรณหนุนใจพี่น้องจริงๆนะคะ แล้ว เราจะได้เดินได้ถูกทางความเข้มแข็งฝ่ายวิญญาณของเรามันสำคัญมากเมื่อความเข้มแข็งฝ่ายวิญญาณของเราเข้มแข็งเนี่ยพระพรมันก็จะตามมาคำอธิษฐานของเราก็จะไปแบบ ดึงใจพระเจ้ามา ช่วยในสิ่งอัศจรรย์ที่มันจะเกิดขึ้นกับเราในคำอธิษฐานของเราอะค่ะค่ะพี่น้องพอหลังจากนั้นมาพี่น้องรู้ไหมว่ากชวรรณอะยังฝึกฟังเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์ ยังไม่เก่งยังฟังผิดยังฟังถูกอยู่บ้าง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณเดือนพฤศจิกาหรือเดือนธันวาปีที่แล้ว พระเจ้าบอกกับกชวรรณว่า เดือนกุมภาปีหน้าคือปีนี้ค่ะปีนี้ค่ะปี2023เนี่ยค่ะ บอกว่าเธอจะได้สัญญาจ้างที่แบบ full time เลยคือแบบได้เต็มเวลาเลยแล้วก็เป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานเงินเดือน เหมือนกับที่เธอปรารถนาอะไรเงี้ยแต่กชวรรณก็ได้ไม่ได้มั่นใจสักเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะคือ ฟังเสียงพระวิญญาณยังไม่ค่อยชัดแล้วก็ไม่แน่ใจ พี่น้องรู้ไหมว่าสิ่งที่ได้ยินน่ะเป็นความจริงที่พระเจ้าบอกในใจของกชวรรณจริงๆ พอมาถึง ประมาณปลายเดือนมกราสิ่งนั้นมันก็เกิดขึ้นอัศจรรย์จริงๆโดยที่กชวรรณก็ไม่ได้ไปบอกเจ้านายนะเจ้านายก็ถือสัญญาจ้างนั้นอะมาให้กับกชวรรณเลยแล้วก็ให้เซ็นเลย พอเห็นหนังสือสัญญาจ้างตรงนั้นกชวรรณร้องไห้คำแรกที่อุทานออกมาว่า ไม่ได้เตรียมใจเลยบอกว่าพระเจ้าลูกขอบคุณมากแล้วน้ำตาก็ไหล ไหลล่วงลงแบบ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงอะค่ะ แล้วเจ้านายที่เป็นผู้ชายเห็นหน้าแล้วน้ำตาไหลเจ้านายก็จะร้องตามเจ้าถามเจ้านายว่ามันคืออะไรตอนแรกก็กังวลอยู่เฮ้ยเราจะถูกไล่ออกหรือเปล่าแต่พอเห็นแล้วว่าเธอเซ็นเลยแล้วก็ไปเห็นที่แบบว่า เงินเดือนของเราที่อยู่ตรงนั้นนะบอกพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์มากแล้วก็ยกมือขอบคุณเจ้านายบอกฉันขอบคุณเธอมากนะเธอช่วยฉันได้มากๆเลยขอบคุณจริงๆขอบคุณเธอแล้วเขาก็น้ำตาจะไหลแก้มเขาแดงมากๆเลยค่ะกชวรรณอยากจะ หนุนใจผ่านคำพยานเรื่องนี้นะคะพี่น้องว่า เราเป็นคริสเตียนเนี่ยซึ่งอาจารย์หมอในคำสอนของอาจารย์หมอจะสอนพวกเราเสมอว่า เมื่อเราตัดสินใจเป็นคริสเตียนจริงๆ ต้องลุยให้เต็มที่ในทางที่เป็นในทางของพระเจ้าจริงๆตัดสินใจจริงๆว่าใครคือพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณของเรา แล้วก็ตัดสินใจเชื่ออย่างเดียวไม่พอนะคะต้องฟังด้วยว่าพ่อแม่ของเราสอนอะไรเราต้องฟังฟังแล้วก็เชื่อเชื่อแล้วก็เอาไปทำตามแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง พระเจ้าจะเทความโปรดปรานลงมาให้เราค่ะพี่น้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในระหว่างทางถ้าเรามีความเชื่อเราฟังพระวจนะของพระองค์แล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าใจเรามันจะมีกำลังขึ้นมาเองพระเจ้าจะ support พระวิญญาณบริสุทธิ์จะหนุนใจของพวกเราอยู่ตลอดเวลาค่ะกชวรรณก็ จะ ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็สรรเสริญพระองค์ในความโปรดปรานของพระองค์ที่แบบเทลงมาในชีวิตของกชวรรณภายในระยะเวลา1ปีที่ทำงานอยู่สิ่งที่ไม่คาดฝันกชวรรณไม่ได้เรียนในการขายมากชวรรณไม่ได้เรียนภาษาเยอรมันมาทุกอย่าง โดยพระคุณของพระองค์ทั้งสิ้นที่เทลงมาเหนือชีวิตของกชวรรณค่ะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องหากใครที่ยังไม่ตัดสินใจ และยังมีความลังเลอยู่ว่าจะอะไรยังไง หนุนใจให้พี่น้องฟังคำสอนของอาจารย์หมอถ้าอยู่ ในสายสัมพันธ์ของอาจารย์หมอนะคะฟังทุกวันทุกวันทุกวันแล้วคำสอนเนี้ย จะช่วย บ่มชูชีวิตจิตวิญญาณของเราให้มีความเชื่อและก็สูงขึ้นเราจะได้อธิษฐานและไปได้ถูกทางขอบคุณพระเจ้าสำหรับ คำพยานนี้สรรเสริญพระเจ้าขอถวายเกียรติทั้งสิ้นให้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าค่ะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะขอให้พี่น้องทุกท่านมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นยิ่งกว่ากชวรรณที่ได้รับนะคะขอบคุณค่ะ
พระคัมภีร์พูดในหนังสือยอห์นบทที่10ข้อ10บอกว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสียเราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ผมอยากจะชวนพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าถ้าพี่น้องยังไม่รู้จักพระเจ้ารู้ว่าพี่น้องถูกสร้างโดยพระเจ้าเราทั้งหลายไม่ได้มาจากลิงเมื่อเราดูความสวยงามในโลกนี้ดูความละเอียดอ่อนของร่างกายเราก็รู้ว่าร่างกายเราถูกออกแบบถูกสร้างขึ้นมาโดยผู้ยิ่งใหญ่คือพระเจ้าและพระเจ้าทรงพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วเพื่อเราทั้งหลายจะได้มีชีวิต ได้ไปสวรรค์ได้รับการยกโทษบาปและได้รับการเยียวยารักษาได้รับชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์อยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าอธิษฐานว่าตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์รักลูกมาก พระองค์ทรงพระบุตรของพระองค์ พระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นจอมเจ้านาย เป็นพระผู้ช่วยให้รอด มารับความบาปของลูก และประทานชีวิตใหม่ให้แก่ลูก ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ ลูกจะติดตามพระองค์เป็นสาวกของพระองค์ ไปตลอดวันเวลาในชีวิตนี้ ขอบคุณพระองค์ พระองค์จะดูแลลูกอวยพร นำทาง จัดสรรหา ให้ลูก ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับพี่น้องหวังว่าจะได้พบกันในงานประชุมฟื้นฟู ผมอธิษฐานขอให้พี่น้องได้ไปคริสตจักรที่ดีๆมีผู้เลี้ยงที่ดีเติบโตในทางของพระเจ้าได้รับพระพรอันยิ่งใหญ่จากพระเจ้ารับใช้พระเจ้านะครับขอบคุณครับพบกันในคำสอนอื่นๆใน YouTube Channel ของเราและอย่าลืมไปโบสถ์อ่านพระคัมภีร์และอธิษฐานเป็นประจำนะครับรับใช้พระเจ้าด้วยนะครับขอบคุณครับ